สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ได้ช่องหาเงินใหม่ ท่านจะเกิดลัคนาราศีพิจิก เปิดดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ดวงการงานของท่านจะดีขึ้นค่ะ มีผู้ร่วมงานดี หุ้นส่วนดี มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน แต่ก็ไม่ควรคั่งค้างมากจนเกินไปจะเป็นดินพอกหางหมูได้ และจะก่อให้เกิดปัญหาในภายหลัง และอาจโดนลงโทษได้ด้วยนะคะ ส่วนดวงการเงินมีช่องทางได้เงินใหม่ๆ แต่ก็ขึ้นกับความขยันของตัวเองด้วยค่ะ การงานดีนะคะ แล้วก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ มีผู้ร่วมงาน หุ้นส่วนที่ดีเป็นคู่คิด หาติวเตอร์เพิ่มความรู้ คิดโกอินเตอร์ เริ่มสิ่งเกี่ยวกับต่างประเทศได้ ผู้ใหญ่สนับสนุน มีหลักการขยันเข้าไว้ เรามีฐานพอควร จะได้ติดต่อพบปะชาวต่างชาติ มีช่องทางใหม่ๆเข้ามา ย้ายงานได้ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ดวงการเงินมีช่องทางได้เงินใหม่ๆ ขึ้นอยู่กับความขยัน ปัจจัยภายนอกทำให้กระแสเงินสะดุดชั่วครั้งชั่วคราว ตามน้ำเป็นหาเงินได้ค่ะ บางทีกังวลเกินไปก็ทำให้การเงินไม่คล่องเท่าที่ควร ให้ใช้หลักการเหตุผล ลองหาหนทางจากพันธมิตร อย่างน้อยก็หาเงินได้เรื่อยๆ แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น เสริมบุญดีต่อเรานะคะ ชาวราศีพิจิกท่านไหนที่ยังโสดอยู่ แบบหนึ่งก็มีคนคุยมากกว่าหนึ่ง อีกแบบก็ยุ่งกับงานเงินจะไม่มีเวลาคุยกับใครเลย พักนี้จะมีเรื่องจุกจิก ทำให้ความรักวิ่งวิ่งหยุดหยุด ประคองดีๆจะค่อยๆลงตัวได้ค่ะ ใครมีคู่แล้วเป็นช่วงถนอมรักนะคะ กำลังเดินทางบ่อย มีเรื่องงานเรื่องเงินต้องดูแล ก็เพื่อครอบครัว ก็อย่าเพิ่งง้องแงงงอแงไปนะคะ ให้เน้นฐานะมั่นคงซะก่อน แล้วค่อยหวานทีหลังกันก็ได้ค่ะ สุขภาพให้หมั่นทำใจให้เบิกบาน ทิ้งเรื่องเครียดๆ สุขภาพจะดีขึ้นได้ ระวังใจลอยจนเกิดอุบัติเหตุ ให้ทำบุญบริจาคโลหิต ห้องอุบัติเหตุ คนพิการหูหนวกตาบอดก็ได้นะคะ แนะนำว่าการงานไม่ควรคั่งค้างมากจนเกินไป หากปล่อยเอาไว้แบบดินพอกหางหมู จะก่อให้เกิดปัญหามากมายในภายหลัง และอาจโดนลงโทษได้ด้วยค่ะ ส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ เพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคและเหตุติดขัด ให้ทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าขาวห่อศพ หรือว่าร่วมทำบุญล้างป่าช้าด้วยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนกันยายนสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ